รีวิวนาฬิกานะครับ แล้วก็ วิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลย โมเดล ไอ ซี เอฟ ซี หนึ่งห้าสาม เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟในตัวนะครับ มีสายสัญญาณตรงรุ่นนะทุกอย่างนะครับ นะฮะเครื่องสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่เลยนะครับ เดิมๆนะฮะสวยมากนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบหน้าจอไม่มีดำนะครับ เนี่ยฮะติดปกติแล้วก็ด้านบนเป็นภาษาอังกฤษหมดใช้งานง่ายนะฮะ สำหรับโหมดต่างๆนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น volume ตัวนี้จะเซตสำหรับนาฬิกานะครับสำหรับคนจะเซตนาฬิกานี่กดค้างนะครับ กดค้างที่ clock ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจะเริ่ม set set ก็มากดที่บวกลบตรงนี้นะครับ time set นะครับ เนี่ยฮะอย่างตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง เป็นนาฬิกา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้านเรานะครับเนี่ยสิบแปดนาฬิกาได้เลยนะครับ กดอีกรอบหนึ่งก็จะมาเป็นนาทีนะฮะกดปุ่มนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งเป็นนาทีนะครับ นะอย่าง สิบแปดจุดสามห้า ประมาณนี้นะฮะเซตประมาณคร่าวๆนะครับ อันนี้กดอีกรอบหนึ่งก็เซตอยู่ตัวนะครับ และตัวนี้จะเป็น snooze สำหรับตั้ง sleep และตัวนี้สามารถ drop แสงได้นะฮะอยู่ประมาณนี้ได้ สาม ระดับสว่างมากกลางแล้วก็ลง drop ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มี nap nap ก็คือพวกตั้ง เปิดนะครับ ตั้งเปิดเครื่องนะฮะหรือว่าตั้งปิดตั้งตรงนี้ได้นะฮะ Radio Buzzer นะครับทุกอย่างได้หมดนะฮะอันนี้ไปลองศึกษาดู แล้วก็เมมขึ้นวิดีโอได้นะครับ preset ถึงห้า preset นะครับ preset นะฮะ Alarm on off Radio on นะทุกอย่างอยู่ตรงนี้เปลี่ยน band ตรงนี้นะครับ Alarm mode ก็มาตั้งตรงนี้นะครับ พวกตั้งให้เป็นโหมด buzzer โหมด Radio แล้วแต่จะตั้งนะครับ buzzer ก็คือเสียงติ๊ดๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมด Radio เฉยๆก็คือ เวลา snap ตั้งปลุกปุ๊บนะฮะ อย่างจะตั้งไว้ทุ่มหนึ่งปุ๊บทุ่มหนึ่งเสียงวิทยุก็จะดังขึ้นนะฮะประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะฮะ จะเปิดวิทยุฟังเฉยๆก็กด on ตรงนี้เสียบปลั๊กไว้ได้เลยนะครับนี่ก็ไฟบ้านเรานะครับเนี่ย radio เอ เอ็ม นะครับ volume อยู่ตรงนี้ volume ขึ้นลง จูนคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ
ไหลย้อนกล้ามเนื้อ
เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะครับลำโพงอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ กดอีกรอบหนึ่งเป็น band ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ นะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน เอ เอ็ม ก็ถึงประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะคลื่นบ้านเราทั้งหมดนะครับ นะครับ
เปิดบัญชีผ่านแอป ซี ไอ เอ็มบีไทย
นะฮะ รับคลื่นได้ดีมากนะครับ มีสายสัญญาณในตัวนะครับ
พระ ลูกรัก จะมีสัก ทุกข์
หน้าจอจริงๆจะออกสีเขียวเหลืองๆนะครับ
หรือปัญหาที่ทำให้อึดอัดใจ
แต่ถ้าออกหน้าออกในโทรศัพท์จะออกสีเขียวนะครับ
จะบอกใครก็ไม่ได้ รู้มากคนก็ไม่ได้ หรือความทุกข์ชนิดที่ตัวเองคิดว่า
เป็น Dream Machine นะครับ ตรงนี้จะเป็น
คนอื่นไม่สามารถจะช่วยเหลือได้
อะคริลิกใสนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับนี่
ความทุกข์แบบนี้จะทำให้เกิดความเครียด
รีวิวตัวเครื่องประมาณนี้นะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับ
คิดหนักจนปวดหัว
ตัวเล็กตัวเท่าวิทยุด้านข้างเนี่ยใหญ่กว่านิดเดียวนะครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงกลายเป็นโรคประสาทไปได้ง่ายๆหากลูกประสบกับภาวะเช่นนี้กับเขาบ้าง
นะเป็นนาฬิกาปลุกที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ตั้งบนหัวนอนได้สวยนะครับ นะฮะฟังวิทยุแล้วก็ตั้งปลุกตั้งปิดได้
ลูกอย่าได้เก็บไว้คนเดียว
อยากจะเมมคลื่นก็กดค้างเลขอยากจะเมมคลื่นเลขสาม
ต้องระบายออกมาเสียบ้างจะทำให้สบายใจขึ้น
กดค้างที่สามไว้ เนี่ยดังปุ๊บก็คือคลื่นสามแล้ว
เหมือน ผูกแหละ
นะนะฮะนะฮะที่เมมไว้นะครับ
พอถ่ายออกเสียได้ก็จะรู้สึกโล่งสบายตัวขึ้น
ประมาณนี้นะฮะ กดแบนมีเอฟเอ็มสอง Channel ด้วยนะครับ
ต่างๆทำกันมาอะไรกันมาเนี่ย
มี เอฟ เอ็มหนึ่งเอฟ
ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับจะต้องเริ่มทำกันใหม่หรือเปล่า
เอ็มสองนี่ เอฟ เอ็มสอง นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เอ็ม สองซึ่งเราจะตั้งคลื่นไว้
ก็ยังมีการ ระดมความคิดแล้วก็เหมือนจะพัฒนาต่อไปในเรื่องของการรับมือเนาะแล้วก็
อ่าสอง Channel สองสองเอ เอ็ม นะฮะซึ่งคลื่นไม่
ใช่ใช่ครับ
วางแผน
เหมือนกันก็ได้นะครับแล้วก็มาเล่นทีละเอ
อ่าหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
เอ็ม
แต่ณปัจจุบันนี้
มี เอฟ เอ็มสอง ระบบนะครับเมมคลื่นได้
ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็ยังมีในส่วน
เครื่องสภาพสวยนะครับนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะตามกาลเวลานะครับ
เอ่อในเรื่องราวที่ดี นะคะ ในเรื่องทั้งความสัมพันธ์
เสียงดีมากนะครับ
ความสามัคคี และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
นะทุกอย่างเดิมๆเป็นโมเดลบ้านเรานะครับสายไฟยาวด้วยนะฮะตัวนี้
นะคะเหตุการณ์ความรุนแรงที่ผ่านมาที่เกิดขึ้น
ต่อแบบเวลาหัวเตียงกับปลั๊กยาวๆเนี่ยสายไฟประมาณสองเมตรกว่านะครับสองเมตรครึ่งนะครับประมาณนี้
นะคะมันก็อาจจะเป็นบทเรียน นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวพี่รักชาติเองที่พี่รักชาติกำลังจะสื่อสารกับคุณผู้ฟังว่า
นะครับ
เขาก็ได้บทเรียน
off ก็ประมาณนี้ off แล้วก็ให้นาฬิกา แล้วก็ตั้งนาฬิกา พวกนี้ต้องไปศึกษาเอาเองนะ มี snooze ก็คือตั้งพวกดับเครื่องนะครับ โอเคครับจบการรีวิวประมาณนี้ ขอบคุณครับ